ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผม Zemicolon หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมจะทำอะไรในคลิปนี้แล้วก็จะกระซิบทำไม นั่นสิผมจะกระซิบทำไม ตอนนี้นะครับผมกำลังเอากับดักหนามเนี่ยมาดักรถ อีกแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากว่า ผมเนี่ยเคยดักไปแล้วก็จริงแต่ว่าผลลัพธ์มันยัง ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่ผมอยากจะเห็นรถที่มันแบบยางแตกแล้วแถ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 รอบที่แล้วที่ทำเนี่ยไม่ทันได้เห็นนะเพราะว่าวิ่งหลบเนินไปก่อน เดี๋ยวรอเลยรอเลย เฮ้ย เหมือนเห็นรถเหมือนจะมีมา เหมือนจะมีมา เห็นรถพุ่งขึ้นเนินอยู่ตะกี้นี้ ยังไงเขาก็ต้องข้ามมาทางนี้แน่ๆครับ โดนแน่ครับ ผมบอกเลยโดนแน่ก็ยังไม่รู้ตัว ขับมาฝั่งขวาสักทีเถอะวะ อย่าไปซ้ายนะ เฮ้ยมา จังหวะนี้แหละ เอ้ยบอลปึ๊ชแล้ว โหทำไม มันขับไปได้ไกลขนาดนั้นวะน่ะเขาโดนจริงไหมเนี่ย เขาโดนเต็มๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนใครวะเนี่ย โหเราโดนดักในดักอีกทีนึง คุณจะวัดกับผมอะครับคุณจะ ผมคิดว่าผมจะไปดักสะพาน ตรงยาร์ดนะครับผมเพราะว่าวงมันบีบมาแบบนี้ ผมเจอกับดักหนามมาอันนึงนะครับสะพานตรงยาร์ดเนี่ย มันกว้างครับผมว่ามันต้องใช้2อัน แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอารถเนี่ย บังไว้ครึ่งหนึ่ง และกลางครึ่งหนึ่งเป็นไง คนเขาไม่ชนรถอยู่แล้วครับเขาก็จะเลี้ยวหลบหลีกไปอีกทางหนึ่ง คอยดูเลยนี่ เรียบร้อยเรากลางแล้วครับหลังจากนั้นก็รอเลย ผมต้องไปไกลๆหน่อยครับเพราะว่ารถมันสามารถถลายได้ผมลืมไปดักใกล้ๆไม่ได้ต้องไปไกลๆหน่อย เฮ้ยแล้วเหมือนจะมีเสียงรถเฮ้ยแล้ว โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนหรือเฮ้ยเหมือนจะโดนแล้ว แล้วมันไม่เป็นไรเลยเหรอวะ ผมยอมไม่ได้วะ ผมบอกเลยนะกว่าผมจะได้ กับดักหนามอันนั้นมา มันยากลำบากมาก การที่เขาโดนแล้วเขาไม่เป็นไรเนี่ยมันเหมือนเขามาทำลายความพยายามของผม ผมล่าเลย ไอ้รถสวยคันนั้น ไอ้รถสวย นั่นรถเขาจอดอยู่นั่นแอะกำลังจะเปลี่ยนรถจังหวะนี้ นี่ไง นี่ไง มาทำลายความพยายามของเราอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวไปดูดิรถเขาโดนเต็มๆไม่ใช่เหรอวะ อ๋อเขาโดนครึ่งเดียว มันเลยถลายมาไกลมันยังขับมาได้เรื่อยๆครับเขาเลยต้องมาเปลี่ยนรถตรงนี้ โอ้อย่างนี้นี่เอง โอเค สวยงามครับจังหวะนี้ ครับเราวางกับดักหนามไว้2อันครับเห็นไหมฮะ เราก็แค่ นอนรอให้ รถสักคันนะครับเหยียบแล้วก็ถลายแทบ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 มาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ยิงปรึ๊ด ล่วง ผมบอกเลย หวานเจี๊ยบ เฮ้ยมาโดนจังหวะนี้โดนไหม เปิด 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 What ไม่โดนเหรอวะ ไม่โดนได้ไงวะ ตรงกลางมันแหว่งเหรอหรือว่ายังไง เออว่ะตรงกลางมันแหว่งชิบหายแล้ววางไม่สวย อุตส่าห์ได้มันต้อง2อัน มันต้องมีอีกเชื่อผมต้องมีอีก เฮ้ยมาจริงมีต้องโดนหรือเปล่าบักกี้ต้อง ร่องกลางมันใหญ่เกินว่ะเนี่ยดูดิ โหผมไม่น่าวางห่างเกินเลยวะ โหพลาดเลยมันไม่ขึ้นเขาเรียกอะไรมันไม่ขึ้นลางๆให้แล้วอ่ะ <laughs> มันไม่ขึ้นบอกว่า มันจะอยู่ตำแหน่งไหนแล้วอ่ะ ถ้าจะเอาชัวร์ต้องเก็บ3อันเหรอ โอ้โห <laughs> อันเดียวก็หากันตาแตกแล้ว2อันนี้ถือว่าลัคกี้มากเลยนะ3อันนี้คือจะไปหาจากไหนวะเนี่ย แล้วมันเก็บจากพื้นไม่ได้ด้วยครับแบบกลางแล้วกลางเลยอันนี้ โอ้โห ผมว่าไม่มีใครมาแล้ววะดูจากทรง เฮ้ยมาจริงโอ้โหพอบอกไม่มีใครมารถใหญ่ซิกแซกซิกแซกจังหวะนี้โดนสักปึ๊ดไหม โป๊ะ กับดักหนามเรามีไว้ทำอะไรวะ <laughs> ตะกี้เขาซิกแซกมันโดดไม่ใช่เหรอหรือว่าเขา ซิกแซกเข้าตรงกลางพอดีวะ ผมว่าต้องโดน <laughs> มันต้องโดนสักคันอะ3คันที่ผ่านมา ไม่โดนช่างมันคันที่4นั่นแหละ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เนี่ยรถจอดเต็มสะพานเงี้ยมันต้องแบบเฮ้ยมีคนดักปะวะซิกแซกซิกแซกโดนปรึดเรียบร้อยนี่ ในความคิดผม ตะกี้ผมยังเห็นมีคนยิงปืน airdrop อยู่ฝั่งนู้นเลยนะนี่ไงมาอีกรอบนึงโดนจังหวะนี้ โดนจริงโดนจริงเอายางแตกคุณยางแตกข้างนึง เรียบร้อย ไงล่ะ พอยางแตกแล้วเกิดอะไรขึ้น คุณก็เสียการควบคุมรถของคุณยังไง มันเป็นยังไง ตกใจอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมาแล้วเจ้าเรียบร้อยไง คุณก็เสร็จผม โอ้โห ในที่สุดก็โดนแล้วที แต่มันโดนแค่ ฝั่งเดียว โห กู นี่ไงคนนี้ที่เป็นคนยิง airdrop ผมว่าแล้วมันต้องมี ตอนนี้เราก็ วางไว้2อันแล้วครับ ทีนี้เราก็รอ คนขับผ่านมานะครับ รอบนี้ผมวางไว้ เรียกได้ว่า ค่อนข้างจะกึ่งกลางนะ อันนี้ไม่น่าจะขับผ่านกันได้ละ หลายคนอาจคิดว่าเอ้ยการดักคนเนี่ยมันง่ายนะครับ จริงๆมันไม่ง่ายครับ เราต้องดูว่าวงมันจะไปทางไหน วงมันไป ตามที่ที่เราต้องการไหม และการจะดูวงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หนึ่งคุณต้องเชี่ยวชาญด้านภูมิอากาศครับ ภูมิอากาศและภูมิประเทศ ต้องดูความชื้นสัมผัส ดู องศา ถ้ามันเป็นองศา 50 ฟาเรนไฮต์เนี่ย everyday ไม่ใช่วันธรรมดา เพราะจะทำทุกๆวันให้เป็นวันวาเลนไทน์ วงบีบฝั่งนี้ไป ฝั่งนี้ไปแล้วทุกคนต้องข้ามสะพาน เพียงซื้อเลย100อะ100 3 2 1ทุกคนดู ปักนี่ไง แล้วฝั่งคอนเทนเนอร์มันจะมีใครเลยเนี่ย มันไม่มีใครแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีใครมานะอันนี้ โหเสียดายของว่ะ <laughs> ฟาร์มมาโคตรนานเลยเสียดายของว่ะ ฟาร์มมานานจัดเอ้ยเอาเฮ้ยแล้วมีจริงแล้วมีได้ไงวะ คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วโดน ปัดจังหวะนี้สไลด์ช้าช้า
แถ
ช้าช้าๆหยุดตรงไหนครับเบรกแตกแล้วนี่ไงเรียบร้อย โอ้โหเบรกแตกครับจังหวะนี้ทำอะไรชุบตัวเอง นี่ไงชุบตัวเองชุบตัวเอง แล้วมีเฉยครับโอ้โห อุตส่าห์ถอดใจกำลังจะเอารถ ไประเบิดแถบตัวเองเลย <laughs> ผมกำลังจะเอารถไประเบิดแถบตัวเองเลยโอ้โหฟาร์มเลยโอ้โห โหแน่นโอ้โห อิ่มอร่อยอิ่มอร่อย มันมีคนไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไงวะแต่ก็มีแล้วกัน โอ้โหสำเร็จว่ะ ผมอุตส่าห์เดาว่าวงจะบีบเข้านี่ฝั่งนี้แล้วคนจะขับมา บีบเข้านี่เฉยเลย เรียกได้ว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจแล้วนะครับ ตอนนี้ แหม ได้เห็นกับตาสักทีว่าการที่รถมันโดนแบบจังหนับอะแล้วแถแบบ ถลายไปมันเป็นยังไง เนี่ยแหละแค่นี้แหละ <laughs> ที่ทำมาทั้งหมด เหมือนได้สนองนี้ตัวเองแล้วตอนนี้พึงพอใจแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะ